หากเราย้อนไปนะครับประมาณ1 เดือนก่อน1 เดือนที่ผ่านมานี้แฟนคลับ ถึงกับช็อกไปตามๆกันนะครับเมื่อนักร้องคู่จิ้นสุดฮอตอย่างนุ๊กปายหรือว่านุ๊กธนดลแล้วก็ป๊ายปายฉัตรนภานะครับ ประกาศลดสถานะคู่จิ้น ลงมาเหลือกันแค่เพื่อนนะครับแล้วก็มีการปรากฏภาพของทางหนุ่มนุ๊กเนี่ยนะครับอยู่กับหญิงสาวคนหนึ่ง ภายหลังจากที่แฟนคลับนุ๊กปายนะครับแถลงข่าวฟังการแถลงข่าวของทั้งคู่ที่ประกาศลดสถานะคู่จิ้นเหลือเพียงแค่เพื่อนเต็มร้อยเท่านั้นนะครับพร้อมกับเปิดเผยว่าทั้งคู่เนี่ยเคยเปิดใจพูดคุยกันแล้วแต่สุดท้ายก็รู้ว่าความสัมพันธ์แบบเพื่อนเนี่ยมันดีที่สุด ส่วนด้านการทำงานเนี่ยยังคงร่วมงานกันได้ตามปกตินะครับโดยการแถลงข่าวเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 17 พฤษภาคม ที่ผ่านมา 1 เดือนที่ผ่านมานี้นะครับที่ค่ายบ้านสิงห์มิวสิค หลังมีดราม่าคลิปหลุดหญิงสาวนะครับมาหาหนุ่มนุ๊กธนดลถึงบ้านงานนี้ก็ทำเอาแฟนคลับหลายคนเนี่ยถึงกับปาดน้ำตาหลายคนก็ดุเดือดสุดๆเข้าไปคอมเมนต์นะครับถล่มกันแบบยับเยินจริงๆล่าสุดทั้งคู่ได้มีการเปิดใจนะครับ กับประเด็นดราม่าผ่านทางคมชัดลึกบันเทิงนะครับได้มีการเปิดใจกับทางคมชัดลึก ทางหนุ่มนุ๊กเนี่ยบอกครับว่าถามว่าที่ผ่านมาเนี่ย ที่ผ่านมาเนี่ยผ่านมาได้ยังไง มันก็หนักหนาพอสมควร แต่ก็โชคดีที่มีทั้งเพื่อนแล้วก็เจ้านายที่ดีครอบครัวที่ดีเรียกว่ามี safe zone ที่ดีมากๆส่วนทางด้านปายก็บอกครับว่ามีคนรอบข้างที่ดีคอยให้กำลังใจเสมอที่สำคัญคือพี่ๆ FC เนี่ยไม่ว่าจะทุกข์หรือสุขก็อยู่เคียงข้างเสมอ จะทำผิดร้ายแรงแค่ไหนก็ให้อภัยพร้อมจับมือและเดินต่อไปด้วยกัน ถามว่าคิดไหมว่ามันจะเจอดราม่าหนักขนาดนี้ แต่ก่อนเนี่ยปายเองเป็นคนที่เจอดราม่าหนักทั้งเรื่องเสียงแล้วก็หน้าตารวมไปถึงบุคลิก ทางด้านนุ๊ก ก็บอกครับว่ายอมรับว่าดราม่าครั้งนี้เนี่ยมันหนักหนาไม่เหมือนที่ผ่านมาถามว่าคิดไหมว่าจะโดนอีกก็คิดเพราะทำงานอยู่ในวงการบันเทิงมันต้องมีอยู่แล้วจะใช้ชีวิตวัยรุ่นให้สนุกน้อยลงไหมก็ยังต้องใช้แบบเดิมทำงานดูแลครอบครัวแต่คงจะใช้ชีวิตวัยรุ่นปกติไม่ได้เนื่องจากว่าเป็นคนของประชาชน ทางด้านปายเองก็บอกว่าเราเนี่ยเป็นบุคคลสาธารณะชีวิตวัยรุ่นใช้ได้ก็คงแค่กินเที่ยวเล่นปกติแค่นั้น ปายบอกเลยครับว่าพวกเราเนี่ยลดสถานะแล้วก็ไม่อยากจะให้ใครเนี่ยมาคาดหวังว่าพวกเราสองคนจะคบกันเราสองคนคือ buddy คือเพื่อนรัก คือคนที่เป็น safe zone และจะคอยสนับสนุนกันเสมอ นะครับ นุกก็ยังบอกอีกว่าการที่ลดสถานะเนี่ยจะทำให้เราสองคนเนี่ยใช้ชีวิตมีความสุขมากขึ้นไม่ต้องไปกดดันและมีสติมากกว่าเดิมแต่ดราม่าที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่ได้ส่งผลให้ตนเองเนี่ยตัดสินใจบวชหรอกจริงๆจะบวชตั้งแต่ปีที่แล้วแต่ด้วยหน้าที่การงานเนี่ยจึงต้องเลื่อนมาเป็นปีนี้แล้วก็เพิ่งได้ฤกษ์บวชจึงตัดสินใจบวชเลย7 วันที่วัดแถวบ้าน ทางด้านปายก็บอกนะครับว่าในส่วนธุรกิจเนี่ยจุดประสงค์ตอนแรกเนี่ยตนเองเนี่ยให้แม่เลือกว่าจะเอาพื้นที่ตรงนี้เนี่ยทำโรงงานหรือรีสอร์ทเพราะมีธุรกิจขายกล้วยทอดอยู่แล้วแม่ก็อยากจะเปิดรีสอร์ทครับแต่มันมีแค่9ห้องก็เลยให้ลูกน้องเนี่ยอยู่ไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยดูอีกทีว่าจะทำยังไงกันต่อไป ทางด้านนุกก็เปิดใจบอกฝากถึง FC บอกขอบคุณ FC ทุกคนนะครับที่ยังรักไม่เคยเปลี่ยนแปลงไม่ว่าจะเจอมรสุมพายุลูกใหญ่แค่ไหนก็ยังไม่ยอมปล่อยมือไม่เคยปล่อยให้โดดเดี่ยวอยู่เคียงข้างจนถึงทุกวันนี้ดีใจมากๆปายบอกว่าขอบคุณแฟนๆกลุ่มนี้ที่ทำให้ปายเนี่ยศรัทธาในตัวเองทำให้ยังยืนหยัดอยู่จุดนี้ชอบคำคำหนึ่งที่พี่ๆเขาพูดว่าถ้ามองเขาด้วยความรักเขาก็จะน่ารักกับคุณเสมอ ไม่ว่าจะทำอะไรก็จะน่ารักแต่ไม่ใช่ว่าทำผิดแล้วจะให้อภัยแต่เมื่อทำผิดก็ให้โอกาส เขาได้ทำตัวใหม่ๆนี่คือสิ่งที่พี่ๆ FC บ้านสิงห์ให้พวกเราเสมอขอบคุณมากๆครับ ในส่วนของผลงานเนี่ยเขาบอกว่ากำลังจะมีเพลงใหม่แล้วก็มีหนังที่แสดงกับก้องห้วยไร่ด้วยรอจะปล่อยเช่นกัน สำหรับปายเองมีเพลงที่ปล่อยไปแล้วรวมถึงหนังที่ถ่ายด้วยกันกับนุกก็รอปล่อยชื่อเรื่องเฟื่อนคาดว่าจะได้ดูกันปีนี้ตัวหลักก็คือนุกกับปายแต่ก็มีเพื่อนๆเนี่ยมาร่วมแสดงด้วยเช่นกัน นี่เป็นการเปิดใจล่าสุดของสองคู่จิ้นนุ๊กปายที่ลดสถานะเหลือเพียงแค่เพื่อนกันในวันนี้ กับมรสุมดราม่า1 เดือนที่ผ่านมา ข่าวไวไทยนิวส์ครับคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ